คำเตือน รายการนี้ทำเพื่อความจังไร ผู้ใหญ่ที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งปี ควรได้รับคำแนะ แล้วนำหายไปไหนวะ จากเด็ก โอ้โห กูลืมเขียนนำเฉยเลยจุกกู
ทีมงานทีมงานเก่าหายไปไหนทีมงานเก่าไม่ว่าง
ทีมงานเก่าไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย ได้ทีมงานใหม่แล้วเนี่ย อันนี้อันนี้ชุดสอง
ชุดสอง เดี๋ยววันไหนวา stream เดี๋ยวเข้ามาดู
แต่ปกติผม stream ในเพจไง
เดี๋ยว ในเพจใช่ไหมเออเดี๋ยวเข้าไปดูในเพจด้วยก็ได้
ใช่ใช่
ไปนั่งดูในเพจเอา
นิโม่นานๆที
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเคกูมี
นี่ อืม ล้มหนึ่ง เฮ้ย เพื่อนโดน
แพทนี้นี่ แพทนี้นี่เราต้องลากปืนให้สุดเลยปะ
ใช่ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนอ๋อต้องลากให้สุดเหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ไหมเย้ย
ใช่ครับ
อ่าเข้าหัวเว้ยว้าว
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว เดี๋ยวตัวเดียว
ไปไปไปชุบก่อนเอาอ๋อนึกว่าวาเห็นตัว
อีกตัวเดียวตัวเดียวอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
ได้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 
ไปสามหนึ่ง
เดี๋ยวดูหลังเดี๋ยวดูหลังเดี๋ยวดูหลังอยู่ดูหลังให้
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ยวาอยู่นี่อยู่นี่ ติดหัวตายครับ
สวย
แงรู้สึกไม่เป็นภาระ
เขาเรียกว่าจูนจูนเข้าแล้วไง จูนเข้าเข้าระบบแล้ว
ตอนแรกแบตชาร์จไม่ติด
เครื่องเครื่องยังไม่ร้อน
ใช่ใช่เครื่องเครื่องเครื่องยังไม่ร้อนแน่ เดี๋ยวกูว่าต้องมีใครอีกกลุ่มนึงเหมือนไส้เราสองคนแน่ๆเลยวะวะ
<laughs>
เฮ้ยโม้ทำไมวะ
เราเราเราสร้างสร้างสร้างโจทย์ไว้เยอะ
แหม ใช่พวกสร้างดราม่ามันเยอะมากเลยบอกไว้ก่อน สวย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันมันมันมีตัวตัวมาขวามือตัวหนึ่ง
คิดเหมือนฉันไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเสียง
เฮ้ย เจ็บแล้วสวยเพื่อน
โอเค ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างหลังอยู่ข้างหลังเนี่ย เอ๋ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวยเพื่อนสวย
เฮ้ยล็อก
อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคน
ทีมทีม เดี๋ยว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  อ้าวแล้วไหนวะ
โอ้ผมผมง่วง
เอาตัวต้นของมัน
ผมง่วง อ้าวเพื่อนก็ง่วงเหมือนกัน ขอบคุณครับ
เอาชิบหายเอา น็อกดาวชัวร์ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่อยู่ไหนวะ
อยู่อยู่หลังรถหรือเปล่า หลัง barrier เอ้ยหลังรถ
เฮ้ย
เอ้ย
อ้าวเอ้าตายได้ไงวะยิงยิงยังไม่ทันจะหมดแม็กเลยเดี๋ยว เฮ้ยใครเป็น impostor
อืมนี่ไงมันเข้าบ้านมาแล้วเข้าบ้านมาแล้ว เนี่ยมาแล้วมาแล้วนี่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 
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่โดนโดนโดนสองเม็ดนะสองเม็ดเองนะ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
สองเม็ดเองนะปืนโคตรเบาเลยนะ
เฮ้ยระเบิดลง
เฮ้ยระเบิด
ของผมเองของผมเองของผมของผม
ระเบิดลง ตกตกใจหมดเลยโอ้โหเอ้ย
อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า ไม่มี อ๋อนั่นไง
เฮ้ย
เอ้ยก็มาดิครับ มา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 
คนตั้งเยอะไม่ยิงยิงกู ปะโจ
ก็น่าจะหมั่นไส้ <laughs> ก็น่าจะหมั่นไส้
คิดว่าสนุกมากหรือไง
ว่าเราต้องเราต้องโดดแล้วแหละเรียกทรงแล้วนะ
โอ้ยมมสามเราก็โดดแล้วฮะ
โดดเลยครับผมโดดเรียน
โดนไม่ไม่น่าโดดเลยเออ
เฮ้ยผมเจ็บ
เออ โอ้
ก็มาดิครับ
โอ้ยเอาวะ
ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ยมันมีไอวอลว่ะ
เอาวะเอาวะ
อุ๊ยมันดัน
เราจะนั่งแบบเงียบๆนะเราจะไม่กดดันเลยไม่กดดันเลย
อย่ากดดันกดดันได้ครับผมมา ผมทนต่อความกดดันได้เสมอ
อย่าเลย ไม่เอา ไม่ชอบในการกดดันคนอื่นเลย
โดดปุ๊บแล้วก็กระโดดยิง นี่อ่ะ ขอแอคหน่อยละกัน
จำไว้นะน้องๆหนูๆอย่าโดดเรียน
<laughs>
<laughs> มันจะกลายเป็นศพเมื่อกี้ฮะ